ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทเอทไดเมนชั่นจำกัด
ก็อยากจะคอยดูแล ข้างกายเธอก็อยากให้เธอมีวันที่สดใส ก็อยากเป็นเงาดูแลอย่างนี้เรื่อยไปให้ทำอะไรก็ได้เพื่อเธอ
Superhero หล่อช่วยได้
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของ Superhero หล่อช่วยได้กับดรแอนและสามหนุ่มหล่อแล้วนะคะ
อะแฮมหนุ่มหล่อมาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราจะปล่อยให้ดรแอนแสนหกเอ้ย แสนสวย ทักทายคุณผู้ชมคนเดียวได้ไง จริงไหมณเดชน์
ใช่
เดี๋ยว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  หนึ่งสองอ้าว แล้วหมากหายไปไหนล่ะ
อย่าคิดมากนะ ผมก็คอยดูอยู่ตลอดแหละ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ดีแล้วจ้ะ เป็นเพื่อนร่วมงานกันและยังใส่ใจดูแลกันแบบนี้ ดรแอนค่อยสบายใจหน่อย เฮ้อ
อ้าว
อ้าว
สบายใจแต่ไงร้องเฮ้อดังซะขนาดนั้นเหรอครับด็อกเตอร์
วันนี้ขออย่าให้มีเรื่องยุ่งให้ดรแอนต้องปวด head ด้วยเถอะเพียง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 
เราก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับ
เราก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันแหละครับ
ตอนฉันทนาซารางเฮโย
I think I love you 그런가 봐요 'cause I'm me.
아, 지금 그 저 차에서 날라온 거야?
아니 뭐 저런 인간이 다 있어?
ทำอะไรอยู่ครับด็อกเตอร์
มากันเงียบๆตกใจหมดเลย
เย้ยนึกว่าทำงานโธ่ที่แท้ก็กิมจีฟีเวอร์นี่เอง
ไม่ใช่นะ คนเราอ่ะมันก็ต้องพักบ้างอะไรบ้างจะเคร่งงานกันอยู่ตลอด24 ชั่วโมงได้ไงเล่า
ซีรีส์ล่าสุดเลยนะครับเนี่ย
เฮ้ยดูเหมือนกันเหรอ
แค่ดูผ่านๆนะครับ นางเอกสวย แต่นางร้ายเนี่ยยิ่งสวยเซ็กซี่กว่าอีก เอา
โอ้ไม่นะ ไม่นะ หูกำลังลุ้นอยู่เลยอะทำไงดีบอยแก้ได้ไหมอะ
แผ่นมันเสียนะครับทางที่ดีเนี่ยผมว่าไปเปลี่ยนแผ่นใหม่ดีกว่า
ไม่ต้องห่วงครับด็อกเตอร์ เดี๋ยวหมากจัดให้ เช่ามาจากร้านปากซอยใช่ไหมครับ
ใช่ ทำไมรู้ล่ะ
ผมไปประจำน้องเขาสวยเอ้ย หนังเขาดี มีให้เลือกเยอะ ไปไปไปนะครับ
อันแน่
ลาลาลา ลาลาลา
ชดึบ
ลาลาลา
ฮึบเว้ยโอ้ยโอ้ย
ไงแมวเหมียวจะตามพี่ไปไหนจ๊ะ
เปล่าไม่ได้ตามก็แค่ออกมาสูดอากาศเฉยๆอะ
ตรงถังขยะเนี่ยนะ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย มาก็ดีแล้ว มาช่วยกันหน่อย
ช่วยทำอะไรอะ
จะคอยดูแล ข้างกายเธอก็อยากให้เธอมีวันที่สดใส ก็อยากเป็น
ว้าว
เฮ้ยเซ็งจริง
เฮ้ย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 โอ้โห
โอเคแล้วโอเคแล้วหล่อสุดอะ
เอา เอ๊ะ อืม
มันครับมันหยดเลยคิวบูกินขาดขนาดจาพนมว่าแน่ยังแพ้เรื่องนี้เลย
ฮะการ์ตูน Little Mermaid เนี่ยนะไม่บู๊ด้วย
ใครนะหยิบวางผิดที่แย่จริงๆเลยว่าแต่พี่ครับพี่ชอบหนังแนวไหนอะบู๊ตลกโศกรันทดรักโรแมนติกหรือตื่นเต้นเร้าใจหนังในกระแสนอกกระแสร้านเราเนี่ยมีให้เลือกเยอะเลยครับทางนี้ครับทางนี้
ว้ายโอ๊ะ
ขอโทษนะครับขอโทษครับ
เออ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูเก็บเอง
ไม่ได้หรอกครับ ลูกผู้ชายทำอะไรต้องรับผิดชอบโอ้ สงสัยคลื่นความรักส่งพลัง แล้วเจ็บตรงไหนไหมครับน้อง อ๋อ อ๋อ หล่อเหลือเกิน อุแม่เจ้าคนหรือช้างเนี่ย
Nobody nobody no nobody nobody no
หมวยเล็ก
อันยังอาเซโยกระแต
กล่องดีวีดี
อุ้ยมีอันเฮ ขอโทษด้วยนะก็อยากมาวางเกะกะเวทีแสดงของเขาทำไมเล่า
ว่า เวที
ทำอะไรของเธอนะหมวยเล็ก
เขาซ้อมไงคืออย่างนี้นะมีแมวมองมาเจอเขาล่ะแล้วเขาก็ชวนไปออดิชั่นพรุ่งนี้นี่ไงนามบัตร
สตรอเบอรี่เจเนเรชั่น
พระประแดงเหรอไกลจังถูกอำมะเปล่า
ไม่มีทาง อันนี้หมายถึงพี่สาวสามคนนั่นน่ะถ้าทางน่าเชื่อถือจะตายไป อ๋อจริงดิกระแตตัวต้องช่วยเขานะ
ช่วยเหรอ
ตัวก็รู้น่ารักมากความสามารถอย่างเขาอาจจะเป็นที่อิจฉาตาร้อนก็ได้ใช่ไหมใช่ไหม
ใครจะกล้า
อะไรนะ
อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับเชิญต่อเลยครับเชิญต่อเลยครับ
กระแตตัวไปเป็นเพื่อนเขาหน่อยนะนั่นนะนั่นนะ
แต่ว่า
เขาเชื่อมั่นนะแต่ต้องชนะอย่างแน่นอนเลยเขาจะได้ไปเกาหลีกระทบไหล่กับลีมินโฮแถมยังได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงที่นั่นด้วยเยี่ยมไปเลย
ตื่นครับตื่น ผมหมายถึงตื้นตันนะครับเพื่อนกระแตคนนี้เก่งเก่งนะครับน่าไปโชว์ที่ปาง
ปางนี่นายว่าฉันเป็นช้างเหรอฮะ
อ๋อเปล่าครับผมหมายถึงจังหวัดลำปางต่างหากโอ้โห
แล้วไปตกลงนะกระแตพรุ่งนี้วันหยุดของตัวไม่ใช่เหรอไปเป็นเพื่อนเขาหน่อยนะนะนะ
วันหยุดโอ้ยโอ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีเพราะมันจะทำให้คุณหมวยเล็กดูเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองไปคนเดียวดีกว่าแสดงออกถึงการเป็นสาวมั่นครับผมขอฟันธง
สาวมั่นจริงด้วยงั้นไปคนเดียวดีกว่า เสียเวลามากแล้วต้องรีบไปซ้อมต่อไปก่อนนะคะอุ๊ปป้า Nobody nobody no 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 no
ขอโทษด้วยนะคะจริงๆแล้วหมวยเล็กเขานิสัยดีค่ะแต่ชอบแสดงออกเยอะไปหน่อย
โอ้ยไม่ต้องขอโทษเลยครับว่าแต่พรุ่งนี้วันหยุดเหรอครับมีโปรแกรมไปไหนหรือยัง อืม
โอ้ยหมากนะหมากโดนประซุ่มได้จังใดนี่แล้วนี่คอยสิแก้ตัวกับดรแอนจังใดล่ะบัดที่นี่โอ้ย
บ่นอะไรนะเดชอ้าวแล้วนี่คนอื่นไปไหนกันหมดอ่ะ
บอยกำลังมาครับไม่เกิน5 นาที
ดีจ้ะแล้วมากล่ะซ้อมกีฬายังไม่เสร็จเหรอ
กีฬาอ๋อใช่ครับหมากติดสอนเทควันโดช่วงเช้าครับ
อ๋อ
ดรแอนเรียกพวกเรามาทำไมเหรอครับหรือว่ามีภารกิจใหม่
ไม่มีจ้ะที่เรียกมาวันนี้เพราะอยากให้พวกเธอเรียนรู้เรื่องการเพิ่มพลังวิเศษเสียดายนะที่หมากมาฟังไม่ได้แต่ก็ช่วยไม่ได้นี่นะ ฮะถ้ามีความรักและภารกิจ Superhero ของเราล่ะ
ใจเย็นๆครับด็อกเตอร์บางทีความรักเนี่ยก็ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นนะครับ
แต่ยังไงดรแอนก็ยังอดห่วงไม่ได้อ่ะ
เรื่องเจ้าหมากนั่นเหรอครับ
ไม่ใช่ดรแอนห่วงเด็กสมัยนี้อะไรอะไรก็เกาหลีเกาหลีอะสิ
ผมก็ชอบสาวๆนักร้องเกาหลี ยังไม่เห็นเป็นอะไรเลยครับ
มันไม่เหมือนกันเอาล่ะเอาล่ะงั้นช่วงหน้ามาตามลุ้นกันต่อนะคะ
Superhero หล่อช่วยได้ช่วงที่2มาแล้วครับถ้าทางดรแอนเนี่ยจะยังกลุ้มใจไม่หาย
นั่นสิพี่บอยยิ่งเครียดเขาว่าน่าจะยิ่งแก่นะ
ไม่เครียดก็ได้เพราะดรแอนมีคนให้เครียดแทนแล้ว
ใครเหรอครับ
ก็พวกเธอสองคนนี่ไงไปสืบมาให้หน่อยสิว่าความรักของนายหมากเป็นยังไงบ้างถ้ามีอะไรผิดสังเกตต้องรายงานให้ดรแอนด่วนที่สุดเข้าใจ
ครับผม
โอ้โห จับมือด้วย สวยอ่ะ
ข้างกายเธอ
ว้าว
อยากให้เธอมีวันที่สดใส ก็อยากเป็นเงาดูแลอย่างนี้เรื่อยไปทำอะไรก็ได้เพื่อเธอ
ไอศครีมอ้าว
นี่คืออุปกรณ์สื่อสารขนาดจิ๋วที่จะซ่อนอยู่ในชุดของพวกเธอมันมีกำลังส่งในระยะไกลมากสามารถทะลุทะลวงไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะอยู่บนตึกสูงหรือลึกลงไปใต้ดินสำหรับในกรณีฉุกเฉินพวกเธอสามารถขออุปกรณ์เสริมหรือกำลังสนับสนุนได้อย่างง่ายดาย
ว้าวเยี่ยมณเดชน์เรียกหมาก
มากจริงด้วยนี่ก็บ่ายกว่าแล้วนะเนี่ยน่าจะเลิกสอนได้แล้วนี่นาทำไมยังไม่มาอีกบอยรู้ไหม
อ๋อร้องเพลงใช่ครับหมากเขาไปร้องเพลงกล่อมขวัญทหารนะครับ
หมากเนี่ยนะไปร้องเพลงกล่อมขวัญ
ครับ
มีหวางพวกทหารขวัญกระเจิงแน่ถ้าได้ยินเสียงหมาก คิดได้ไงนะบอย
ไม่อยากรู้ว่าในหมากสนใจเรื่องเพลงด้วย ได้ค่ะแอนจะจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
อ๋อที่นี่เหรอโอ้ทำไมมาถึงที่โสมแบบนี้แถมไกลไม่มีบ้านคนเลยต่อแล้วแต่นี่แหละมีสไตล์ดีเหมาะที่จะเป็นที่แจ้งเกิดของหมวยเล็กลุยเลยลุยเลย ยูฮู มีใครอยู่ไหมคะ โอ้ตายข้างในโสมโสม
สวัสดีจ้าเอ้ยมาสมัครถ่ายแบบไปเกาหลีเหรอจ้า
ค่ะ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 
นี่ครับ ดอกไม้ให้คุณ
ว้าว ฮัลโหลหมวยเล็ก
เฮ้ย
อะไรนะ แย่แล้วค่ะพี่หมาก เกิดเรื่องกับหมวยเล็กอะทำยังไงดีเลยคะพี่
ไหนไหนขอพี่พูดกับหมวยเล็กหน่อยฮัลโหลฮัลโหล
ช่วยด้วย ช่วยหมวยเล็กด้วยแต่ตัวได้ยินเขาไหมที่นี่มันแปลกๆดูไม่ชอบมาพากลยังไงก็ไม่รู้ไม่เห็นมีสตูถ่ายรูปเลยเดี๋ยวมีแต่คนเย็บผ้าเต็มไปหมดเลยมืดก็มืดเก่าก็เก่าแถมคนงานก็มีแต่เด็กตัวสกปรกสกปรกดูอดนอนแถมโดนล่ามโซ่ด้วยนะมีกรงขังเต็มไปหมดเลยอะน่ากลัวจังเลยก็แอบหนีผู้ชายน่ากลัวน่ากลัวมาตอนที่พามาในนี้ล่ะตัวต้องช่วยเขานะเขากลัวเขาอยากกลับบ้าน
จักแล้วทำอะไรน่ะหน่อยแอบใช้โทรศัพท์เหรอ
ช่วยด้วยช่วยหมวยเล็กด้วย
เสียงแปดเราจะกับหมูถูกเชือดเฮ้ยยาแมวค่อยอยู่ใส ยา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
จะหนีไปไหนเฮ้ย นี่แน่
ช่วยหมวยเล็กด้วย
แก๊งสตรอเบอรี่ด้ามขวานมาแววสตรอเบอรี่ด้ามขวานเป็นแก๊งหลอกลวงต้มตุ๋นหญิงสาวที่หลงไหลคลั่งไคล้กระแสเกาหลี fever อยากไปกระทบไหล่ดารานักร้องเกาหลีเยินแดนกิมจิ โดยตั้งโมเดลลิ่งเถื่อนหลอกลวงหญิงสาวมาเป็นแรงงานทาส
ช่วยหมวยเล็กด้วยนะพวกมันจับตัวหมวยเล็กมา
มาเกาะฉันทำไมยะไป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 เธอเชื่อจริงๆเหรอว่าเธอจะได้เป็นดาราเนี่ยอย่างเธอเนี่ยนะไม่เตรียมตัวเลย
ก็ไหนพี่บอกว่าพอจะมีทางช่วยได้ยังไงล่ะศัลยกรรมนิดหน่อยก็เป็นดาราได้แล้วยังไงล่ะ
โอ้ยเฮ้ยปล่อยขาฉันนะ
ไปเถอะนะจ๊ะ
โอ๊ย
อย่าคิดหนีเลยถ้าทางแข็งแรงอย่างนี้น่าจะทำงานได้ทั้งวันทั้งคืน all day all night
แต่ห้ามกินข้าวเยอะนะเราให้กินแค่วันละ2 มื้อมันเปลืองนี่
แต่อย่างเธอเนี่ยมันหลอกง่ายง่ายจำไว้นะแค่เอาเกาหลีมาล่อก็ได้แรงงานมาทำงานให้เราแล้ว คิดหนีก็ไม่ทันแล้วย่ะเราจะล่ามเธอไว้กับจักรให้ทำงานทั้งวันทั้งคืนนอนก็ให้นอนไว้ในกรงขังไว้ไม่ให้หนี
ไม่นะปล่อยฉันไปเถอะนะ
แกคอยคุมมันไว้นะยะอย่าให้หนีออกมาได้
แต่เอาแม่คนนี้ออกจากขาพี่ยองยองก่อน <laughs> ดูสิก่อนแน่เป็นปลิงอ้วนเลยอ่ะอ้วนๆอย่างเงี้ยต้องนี่เลย
โอ้ช็อกโกแลตโอ้ไม่นะ ได้แล้ว
<laughs> เสร็จค่อยละ
ตกลงใช่ที่นี่หรือเปล่าพี่หมาก
ใช่พี่เจอป้ายนี่หล่นอยู่ข้างหน้าล็อกอยู่ส่วนข้างหลังน่าจะเป็นสตูดิโอพี่จะลองเข้าไปดูนะกระแตรออยู่นี่นะ
ไม่เอาอะกระแตไปด้วย
อย่าไปเลยมันอันตราย
แล้วกระแตจะปล่อยพี่หมากไปคนเดียวได้ยังไงกันล่ะ
แฮ่เป็นห่วงอะดิ งั้นไปก็ไป ระวังนะครับน้องกระแต
ของหมวยเล็กนี่
งั้นที่นี่ไม่ผิดแน่
เสร็จค่อยละเฮ้ยอย่าเสียแรงเปิดบ่ออกดอก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แย่แล้วค่ะแย่แล้วแทนที่จะไปช่วยน้องหมวยเล็กแต่ในหมากกับน้องกระแตกลับเจอกับดักซะเองโฮ้ยเจอแบบนี้เข้าไปจะหาทางเอาตัวรอดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้ขอเวลาดร.แอนคิดแป๊บนะคะวันนี้ Superhero หมากเจอเรื่องยุ่งเขาอย่างจังเลยค่ะแทนที่จะไปช่วยน้องหมวยเล็กเจ้าแม่เกาหลี fever แต่กลับโดนจับตัวไปกับน้องกระแตซะงั้นเฮ้อถึงยังไงดร.แอนก็แอบมีความหวังนิดนึงนะคะว่าหมากจะดึงพลังพิเศษในตัวเองออกมาใช้แก้ไขปัญหาได้สู้ๆนะหมากอะไรนะคะท่าน ได้ค่ะแอนจะจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะค่ะท่านมีภารกิจเร่งด่วนเข้ามาเราต้องรีบไปช่วยเด็กที่ถูกหลอกไปใช้แรงงานนี่คือสถานที่ตั้งของโรงงานที่ต้องสงสัย
ย่านพระประแดงเหรอ
ฮะที่เดียวกับหมากเลยนี่
ขาดหมากไปคนเธอสองคนคิดว่าจะจัดการได้ไหม
ได้ครับ ไปกันเถอะณเดชน์
เดี๋ยวเอานี่ไปด้วย
แว่นกันแดด เอาไปทำไมครับ
นี่ไม่ใช่แว่นกันแดดนะแต่มันคือแว่นทะลุทะลวง
แว่นทะลุทะลวง
แว่นเนี้ยสามารถส่องผ่านวัตถุต่างๆได้ไม่ว่าผนังห้องจะหนาแค่ไหนก็ตามพวกเธอต้องใช้แว่นนี้ค้นหาตัวเด็กๆให้เจอและช่วยพวกเขาออกมาให้ได้เข้าใจไหม
ครับ
ไม่ต้องกลัวนะครับกระแต พี่หมากจะไม่ยอมให้มีอะไรเกิดขึ้นกับกระแตแน่ๆ โอ้โอ้โอ้อย่าร้องนะคนดีนิ่งซานิ่งซา
ดู ทำท่าพระเอกซะ
นี่ไม่ใช่เวลามาท่ามมองนะแว่นเนี่ยด็อกเตอร์แอนให้มาส่องหาเด็กๆที่ถูกจับตัวไป
หมากถูกขังอยู่ในห้องนี้กับสาวสวยเอาไงดีอะ
งั้นนายไปช่วยมาก่อนทางเนี้ยฉันจัดการเอง
ได้เลยเร่งพลังนาโนชิปซุปเปอร์พลังมหึมามหากาฬพลังฮีโร่เหลืองเร่งความเร็ว
ประตูเปิดนี่พี่หมาก
นั่นสิเดี๋ยวพี่ลองออกไปดูรออยู่ในนี้นะ รอสัญญาจากพี่ก่อน อ๋อ สงสัยประตูล็อกไม่ดีแน่โชคดีเป็นของเราแล้วไปเร็วกระแต
นี่จะไปไหน
ไปกินข้าว
เฮ้ยใครเชื่อก็บ้าแล้วยา หายไปไหนเร็วจริงๆอยู่นี่เองยา นี่ ยา
เข้ามาเลย
ยา นี่ เนี่ยแหมไวจริงๆเลย ยา นี่ เนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
อาจารย์หมดแรงแล้วเหรอ นึกว่าจะแน่ ยา
เราสามารถใช้พลังแฝงได้ในคราวคับขันแค่ตั้งสติให้มั่นแล้วปล่อยมันออกมา
เร่งพลังนาโนชิปซุปเปอร์พลังมหึมามหากาฬพลังฮีโร่แดง พลังหน่วงเวลา โห
อาจารย์
นี่นะ พระเอกมาแวว ระวังนะมันแข็งแรงมากเลย
มีจุดแข็งก็ต้องมีจุดอ่อนรอเดี๋ยวขอทำเจ้าพวกนี้ก่อนแล้วกัน
สัตว์ชนิดหนึ่งนะสัตว์ชนิดนั้นก็
ว้าวเข้าใจแล้วระดมพลระดมพลด่วน ระดมพลระดมพลด่วน
รับทราบรวมพลด่วน ไปเร็วเร็วไป อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โอ้โอ้อันนั้นทางนี้ทางนี้เจอแล้วไปเร็วเร็ว
เย้ เว้ยเว้ยเว้ย แมงสาบ อาจารย์เงี้ย
ในที่สุดแก๊งสตรอเบอรี่ด้ามขวานก็ได้ถูกควบคุมตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผู้สื่อข่าวของเรารายงานครับ
ครับเหล่าหญิงสาวที่หลงเชื่อว่าจะได้ไปเป็นดาราโกอินเตอร์ในแดนกิมจิ แต่กลับต้องไปทำงานเยี่ยงทาสในโรงงานนรก ย่านพระประแดง ก็ได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระครับ กลับบ้านกันไปอย่างปลอดภัย เรามาฟังความเห็นของเหยื่อรายหนึ่ง ที่อยากจะเปิดเผยตัวนะครับ
안녕하세요 หมวยเล็กเองนะคะ ถูกหลอกลวงต้มตุ๋นค่ะ ยังไงก็หนีไม่รอดหรอกนะคะ ไปไปชิวชิวไปติดคุกซะเถอะที่รัก ฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว
หมวยเล็กที่สุดยอดจริงๆ
เพิ่งเจอเรื่องร้ายมาแท้ๆแต่ฟื้นตัวเร็วมากเลย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าบ้ากระแสบันเทิงต่างชาติ เพราะอาจจะโดนหลอกได้
ดีนะที่พวกเธอไปช่วยไว้ทัน เพราะไม่งั้นเด็กพวกนั้นอาจถูกขายไปเป็นแรงงานต่างชาติด้วย เอาล่ะ จบเรื่องของหมวยเล็กกับเด็กสาวพวกนั้นและ คราวนี้มาว่าเรื่องของพวกเรากันบ้าง ถึงภารกิจจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แต่พวกเธอก็ยังมีความผิด รู้ไหมว่าเรื่องอะไร
เรื่องหนีเที่ยวครับ แต่เพิ่งครั้งแรกเองนะครับหยวนหยวนเธอด็อกเตอร์
ไม่ได้ เธอไม่ได้ตั้งใจฝึกฝน แต่กลับหนีเที่ยวไปจีบหญิงสมควรโดนลงโทษ
ดีครับ จะได้หลาบจำ
เธอก็เหมือนกัน
เฮ้ย ผมยังไม่ทำอะไรผิดเลยนะครับ
ทำไมจะไม่ ในเมื่อเธอกับนายบอยอ่ะช่วยกันปกปิดแก้ตัวแทนเพื่อน
โทษนี้ถึงขั้นประหาร
นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ถ้าเกิดเหตุที่ร้ายแรงกว่านี้และต้องพึ่งความสามารถของพวกเธอทั้ง3คน แต่ขาดเธอคนใดคนหนึ่งไปมันจะเกิดอะไรขึ้น เราทำงานกันเป็นทีม ทุกคนมีความสำคัญ จะขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้ ครั้งนี้ขอให้จำไว้เป็นบทเรียน และอย่าให้มีครั้งต่อๆไปอีก เข้าใจไหม
ครับ
ดี เมื่อเข้าใจแล้วก็ช่วยจัดการกับข้าวของพวกนี้ด้วยนะจ๊ะ
อะไรนะ
เสื้อผ้าที่สาวๆโรงงานเย็บทิ้งไว้ไงทำให้เสร็จภายในคืนนี้ เราจะไปมอบให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมเข้าใจ
ในมา ไม่นะไม่นะ นี่มันโรงงานนรกชัดๆเลยอ่ะน้องกระแตจ๋าช่วยพี่หมากด้วย
เฮ้อโล่งอกสักทีดร.แอนนึกถึงคำโบราณที่สอนไว้ว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง เพราะความไว้วางใจ การหลงเชื่อจนลืมไตร่ตรอง มองหาเหตุผล สุดท้ายแล้วเราเองนั่นแหละจะต้องเจอกับปัญหาซะเอง ถ้าน้องๆมีใครมาชักชวนทำอะไรก็ตาม ต้องคิดดีๆก่อนนะคะ ทางที่ดีควรจะบอกเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง และให้ท่านช่วยตัดสินใจค่ะ แล้วสัปดาห์หน้า Superhero หล่อช่วยได้เขาจะมาช่วยอะไร ช่วยใคร ช่วยสำเร็จไหม เรามาลุ้นกันต่อนะคะ วันนี้ดร.แอนขอตัวไปดูซีรีส์อุ้ย <laughs> ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ของของใครของใครก็ห่วงจะเอ้ย แล้วถ้าของรักของคนทั่วประเทศหายไป Superhero หล่อช่วยได้จะช่วยได้ไหมเนี่ย ไม่ เอาแพนด้าของเราคืนมา ศุกร์หน้ารู้กัน
ได้เพื่อเธอ